สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะยายสวัสดีคุณหนึ่งด้วยจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
วันนี้ยายกินข้าวปลาขยงจ้ะแกงปลาขยง สวัสดีค่ะยายพี่หนึ่งสวัสดีจ้ะน้องนโม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
แกงอะไรคะยาย
แกงป่าค่ะ
วันนี้มีแกงปลาขยงนะจ๊ะแล้วก็มีไข่เจียวจ้ะ อ่ำ วันนี้ทำไมชอบกินไข่เจียวได้ล่ะ ซับให้ นี่นะจ๊ะ ปลาตัวใหญ่ๆ กินเนื้อปลาด้วยกินปลาเยอะๆต้องกินปลาให้หมดสามตัวนะเช้านี้ยาย
โอ้โห
หืม
มันหมดก็
หมด กินปลาเยอะๆ ต้องกินให้หมดสิ เนื้อปลาเนี่ย กินข้าวน้อยๆ มีโควต้าให้มื้อละมื้อละสามตัวนะ ห้ามกินเกิน กินเกินไม่ได้เปลือง นี่ไข่มันเนี่ย ระวังก้างด้วย นี่ปลามีไข่เยอะ
โอ้
อันนี้ก้างฉันเอาไว้ดูด <laughs> อร่อย สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจะทานข้าวพร้อมยายกันนะจ๊ะวันนี้ก็เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืน ตอนนี้ก็ยังแฉะอยู่นิดๆหน่อยๆเริ่มหยุดละ เห็นยายกินแล้วหิวเลย <laughs> น้องจอยทานหรือยังน้องจอย กินข้าวพร้อมยายกันเร็วได้อร่อยทุกคน กินข้าวอร่อยจังขอบคุณนะคะเห็นยายแล้วคิดถึงแม่ที่นครสวรรค์เลยค่ะ <laughs> นครสวรรค์ สมุทรปราการก็ตกค่ะ ตกทั่วถึงเนาะ พายุมันเข้าหรือเปล่า น้องจอยบอกยังค่ะ น้องจอยทานข้าวกี่โมงเอ่ยทานเยอะๆนะคะยาย เดี๋ยวพี่ก็จะต้องกินเหมือนกันจะได้กินยาเพราะไหล่ยังไม่หายดีแล้วยังเจ็บยังเสียวอยู่นิดหน่อย ระยองยังไม่หยุดเลยจ้า ระยองก็ตก เพชรบูรณ์ก็ตกทั้งคืนเลยตกทั้งคืนเลยเหรอ อร่อยไหมดอกไม้
อร่อย
อร่อย วันนี้รู้สึกว่าจะหน้าตาแจ่มใสนะเธอเนี่ย สายค่ะพี่หนึ่งเหมือนพี่พี่ก็กินสายแต่วันนี้ว่าจะกินแต่ เช้าหน่อยจะได้กินยากินข้าวเป็นตาแซบแท้ยายเนี่ย <laughs> แขนหายยังคะยาย
โอ้
หมอนัดยี่สิบเจ็ดตอนแรกเรานึกว่ายี่สิบแปดดูใบนัดแล้วยี่สิบเจ็ด วันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ อีกหกวัน คิดถึงไม่เจอหลายวัน <laughs> ดูคุณยายทานอร่อย <laughs> ยายก็ เหมือนก็กินได้น้อยอ่ะ เช้าเย็นกลางวันนี่ก็ไม่ค่อยกินกลางวันนี่ไม่กินข้าวเลยนะยายเนี่ย ไม่หิวสวัสดีคุณยายกินหน้าอร่อยจัง
อืม เช้ามันกินไปเยอะแล้วกลางวันไม่เหลือ
เช้ากินไม่เยอะกลางวันไม่หิวสวัสดีค่ะคุณยายกินหน้าอร่อยจัง ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายเคาะจอเคาะใจกันหน่อยนะคะ เคาะใจให้หน่อยนะคะทุกคนเอาเฟือกออกจะได้ไม่อึดอัดใช่อยากเอาออกแย่แล้วสิ เราก็เห็นใจเนาะอึดอัดแทนกันเนาะวันนี้ทานข้าวก็อะไรคะคุณยาย
จะแกงปลา
ไต้หวันก็ตกเหมือนกันค่ะโอ้ไต้หวันก็ตกอันนี้รู้ตัวไหมว่ามีคนรักมากมายเลยนะยายดอกไม้
อืม
มีแฟนเยอะเนี่ย แม่ก็ไม่กินกลางวันเนาะไม่ไม่กินนะสิยายก็ไม่กิน เราก็ต้องหาอะไรลูกจุกจิกให้กินมั่ง วันนี้รู้สึกว่าชอบกินไข่เจียวไว้ล่ะ หายไวๆนะคะยาย เอฟ ซี บางกอก <laughs> อร่อยไหมยาย
อืม
<coughs> อร่อยไหม เอฟ ซี เขาถามนะ
อร่อย
อ้าววันนี้ลืมปอกมะม่วงให้กินนะ
อืมให้สักหน่อยวะ
ฮะ
มะม่วงอ่ะ
ลืมลืมโทษทีเจ๊ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเพนแอบดูตอนทำงาน <laughs> แอบดูตอนทำงานใช่ไหม กลางคืนก็ไม่ได้ไลฟ์มาสองคืนแล้วเนาะสองสองคืน เราก็ไม่ค่อยจะดีด้วยอย่างว่า คุณหนึ่งดูแลสุขภาพนะคะขอบคุณค่ะคุณเพน เช่นกันนะคะทุกคนดูแลสุขภาพกันหน่อยเนาะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน เป็นห่วงทุกคนนะจ๊ะยายน่ารักมากเลยสวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
กินปลาเยอะๆสิยาย กินให้หมดนะ ยังเหลืออีกตัวน่ะ
ไม่หมดแล้ว
ไม่มีผักอะไรว่าจะ หล่นน้ำปลาร้าผักต้มมันก็ไม่มีผักอะไร ผักบุ้งก็ไม่มีซะแล้ว กินข้าวเยอะๆนะจ๊ะยายจ๋า มีก็คนเป็นห่วงยายมีก็คนรักยายนะรู้ไหม ต้องดูแลสุขภาพดีๆ จะได้อยู่กับ เอฟ ซี ไปนานๆ ปลาน่ะกินด้วยนั้นน่ะเอามาไว้ข้างนั้นน่ะต้องกินให้หมดนะ สวัสดีคุณยายคุณหนึ่ง เอฟ ซี กรุงเก่าครับอืมกรุงเก่าโค้ชไทยเหรอ ใช่โค้ชไทยไหมอ่ะ ให้หมวกยายหน่อยอยุธยาอ๋ออยุธยาเคาะหัวใจขอบคุณนะจ๊ะยายอยู่นานอยู่แล้วพี่หนึ่งดูแลดี <laughs> ขอบคุณจ้าสำหรับกำลังใจนะทุกคนสวัสดีครับคุณหนึ่งสวัสดีครับเป็นไงบ้างตาช้าง คุณพ่อ หายดีหรือยัง เป็นกำลังใจให้นะ ขอจอขอใจกันหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ยังไม่ออกจาก ไอ ซี ยู เลยโอ้ยังเลยเหรอ เป็นกำลังใจให้นะขอให้คุณพ่อหายไวๆนะ ครับผมครับ ถึงจะปวดหัวมากตอนดื้อ <laughs> ถึงจะปวดหัวมากตอนดื้อ <laughs> ทำใจเนาะก็เหนื่อยหน่อยเนาะดูคนแก่นะจริงๆแล้ว เอฟ ซี ไต้หวันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคุณยายคุณหลานเมื่อคืนกทมฝนตกหนักค่ะปวดหัวแต่ลึกๆเราก็มีความสุขเนาะน้องจอยเนาะอืมก็มีความสุขใจเหมือนกัน <laughs> เหนื่อยหน่อยปวดหัวบ้างอะไรบ้างแต่ลึกๆเราก็มีความสุข ค่อยๆกินจะยายเดี๋ยวข้าวติดคอ มีคนแก่กินข้าวติดคอตายก็มีนะ ทำใจมากๆ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะน้องจอยเนาะ <laughs> พี่เข้าใจเราเข้าใจกันใช่ไหม <laughs> เหนื่อย ทำงานหนักๆยังไม่เหนื่อยเหมือนดูแลคนแก่ใช่ไหม <laughs> พิจิตรก็ตกอืมตกทั่วถึงเนาะ ฝนตกทั่วฟ้า <laughs> ตอนนี้หยุดแล้วเนี่ย เอาข้าวเพิ่มไหมยาย
แมวอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว วันนี้ขอกินข้าวพร้อมกับคุณยายด้วยค่ะเห็นยายกินแล้วหิว วันนี้อากาศดีนะคะ <laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อน ฝนตก เมื่อวานก็ตกช่วงกลางคืนช่วงเช้าเนาะแต่ก็ดีเหมือนกันเนาะ ฝนฟ้าเขาก็รู้ เขาก็ตกกลางคืนให้เรานอนสบายสบาย ส่วนตอนเช้าเขาก็รู้ว่าเราต้องทำงานเขาก็หยุดให้เออก็ดีเหมือนกัน
ให้
ฮะ
ให้สมาค้าขึ้นให้
ไม่ยังยังกินไม่หมดเนี่ยปลาเนี่ยกินปลาให้หมด
หมากินไม่หมดแล้ว
กินอีกหน่อยอีกหน่อยเดียวอีกคำเดียวคำเดียวเร็ว จะได้ปลา เออน่ะคำเดียวแค่นั้นนะนั่นมันไข่ กินปลาเนี่ย ท้องจะได้ไม่ผูก
ไข่เลยอ่ะ
ไข่
อืม
กินแล้วก็กินไปสิไม่เอา
ปลาขน
<laughs> มีไฟบังคับนะจ๊ะ เออเนี่ยปลาเนี่ย โอเคเก่งมากอะพอ
อืม
ใครจะเก่งเหมือนนี้ดอกไม้ไม่มีแล้วในบ้านเนี่ย
อืม มาค้าขึ้นนะให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยรางวัลให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุข
พายุเข้าไหมคะสงสัย
ทุกทุกคน
ทุกๆคนนะจ๊ะยายให้พรทุกๆคนนะจ๊ะ
อยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืนตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขาดข้องจะซื้อข้าวขายของให้ซื้อง่ายขายดีทั้งปีทั้งเดือนอย่าให้ขัดข้องให้เงินได้ทองให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้หายโรคหายภัยอายุยืนยาวเป็นร้อยปี
ไม่มีเงินจะซื้อเจ๊ นั่นเชียว แบบฉบับยีดอกไม้ ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไป อ้าวยาไปไหนเนี่ย
เราอยู่ที่อื่นมาไปเมื่อวานยังอยู่ในอยู่ในอยู่ในตู้เลย
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
กินปลาดีแล้วค่ะคุณยายจ๋าสาธุจ้าอืมเห็นไหมก็บอกว่ากินปลาดี จะไม่ปวดเข่า เดี๋ยวนี้ก็เดินคล่องขึ้นมาหน่อยทุกคน ยายก็เหมือน การอยู่ให้ถึงร้อยปีนะคะยาย ได้ยินไหมแล้วเนี่ยน้องจอยก็บอกยายก็เหมือนกันอยู่ให้ถึงร้อยปีนะ
อยู่ถึงร้อยปี
อืม เช็ดปากหน่อยสินะคาเม็ดข้าวติดปากนะ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ้ะ ยายต้องกินยาความดัน เช้าละสองเม็ด ก่อนนอนก็ยาไขมัน อร่อยไหมยา
อร่อย
ยาอร่อยไหม
ไม่ได้เคี้ยวอ่ะไม่รู้รสอ่ะ
อ๋ออ๋อ ยายบอกไม่ได้เคี้ยวไม่รู้รสหรอกยา
แต่เคี้ยวก็คงจะขมหรืออะไรนะ
เคี้ยวคงจะขม
คนนึงให้กินปืนปืนทั้งไม่แต่ไม่ให้เคี้ยวอ่ะ
เหรอ มะม่วงสองชิ้นก็กินให้หมดดิเกลียดไปแช่
ไม่หมดด้วย
ไม่หมด โอเคไม่หมดก็ไม่หมด เอายิ้มหน่อยสิกินข้าวอิ่มแล้วต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ทำอารมณ์ให้ดี <laughs> ยิ้มหวานๆเนี่ย เอฟ ซี เขาดูอยู่เนี่ยเขาเป็นกำลังใจให้ยายนะต้องยิ้มให้ เอฟ ซี หน่อยสิบอกมายิ้มก็ยายกันเถอะ
ก็ยิ้มแล้วเนี่ย
บอกชวนเขาบอกยิ้มให้ยายหน่อยบอก
มันยิ้มไม่ได้เลย
<laughs> บอกยายส่งยิ้มให้ทุกคนนะบอก
ยายส่งยิ้มให้ทุกคนนะ
ส่งให้ใครมั่งบอกเอ่ยชื่อมา
อ้าวไม่รู้จักอ้าว
อ่าไม่รู้ <laughs> คุณยายอายุเท่าไหร่คะ สวัสดีคุณวันนะคะ
เก้าสิบสาม เก้าสิบสามแล้ว
เหรอถึงแล้วเหรอ
จะจะเลยแล้วไงก็ไม่รู้
เฮ้ย
เก้าสิบสามนี่เอง
ยัง เมื่อวานทานก๋วยเตี๋ยวสวัสดีคุณหนึ่งกับคุณยายขอให้ยายหายไวๆนะคะ
ค่ะให้โชคดี
ขอบคุณกนกพรนะคะ
ค่ะให้โชคดีกันนะคะให้ร่ำให้รวยกันอยู่ดีกินดีตลอดไป
สวัสดีค่ะยายยิ้มสวย คุณเหมียวก็บอกยายยิ้มสวย
เออ <laughs>
เดี๋ยวยายจะร้องเพลงให้ฟังแกทุกคน
อ้าวไม่ร้องแล้ว
<laughs> เอาจะร้องไห้เหรอ นี่ยาย
จะร้องอะไรแล้ว
เช้ามาเขาต้องให้ร้องเพลงให้สดชื่นแจ่มใส
เออ
แล้วอารมณ์ดีก็จะอายุยืนจะไม่เป็นโรคเป็นภัยเขาต้องร้องเพลงทุกวัน เข้าใจไหมแล้ว <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งไปนะยายจะร้องเพลงให้ฟังเนี่ย
อืม
<laughs> อ่ะร้อง
ร้องเพลงอะไรยังไม่มีเพลง
เอาเพลงพุ่มพวงมั้งสิ
มันร้องไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้จักด้วย
<laughs> สวัสดีค่ะยายยิ้มสวย
สวัสดีค่ะ
<coughs> ยิ้มสวยๆหน่อย <laughs> นั่งให้ข้าวมันย่อยเนี่ยคุยกับ เอฟ ซี ก่อนเนี่ยจะไปแล้วเหรอ ยาก็กินแล้วอ่ะ เอฟ ซี เขาคิดถึงเนี่ยตอนกลางคืนก็ไม่ได้ไลฟ์ เมื่อคืนก็ไม่ได้คุย สาธุจะยายดอกไม้อารมณ์ดีจังก็บอกยายอารมณ์ดีจัง อ้าวร้องเพลง หันหน้ามาทางนี้สิหันหน้ามาให้ เอฟ ซีดูดิ
ไม่รู้จะขึ้นเพลงยังไงไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
ยายผอมลงนิดนึงแต่อารมณ์ยังดีด้วยใช่เนาะคนแก่ก็มีก็จะยุบลงนะเธอ
จะลำก็ลำไม่อย่ามาทำลวนเล เอ้าหิมเล เล หิมเล เลฉันไม่ลำกับพี่งำเงาะฉันกลัวติดเกาะทะเลเอ้าหิมเล เล
ยิ้มด้วยต้องยิ้มด้วย
หิมเล
แขนยายล้มจ้ะล้มแขนหัก
จะไป ก็ไปกระโดดขึ้นท้ายเรือเม อ้าวหิมเลเล
แกปวดหลังเปล่าแกก็เลยอยากนอน
หิมเล เล ฉันไม่ไปกับพี่งำเงาะฉันกลัวติดเกาะทะเล
ไม่ปวด เออเขา
อ้าวหิมเลเล
เขาบอกเพลงเก่าๆเพราะนะคะยาย
หิม เล เล นะทีนี้แล้วจบ
เท่านี้แหละเออจบอ๋อจบแล้วยิ้มหวานเลย <laughs> นี่แหละดีแล้วได้ร้องเพลงหน่อยก็ดีแล้วสดชื่น อืม
ให้ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะ
อืม
ให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้หายโรคหายภัย
ถูกหวยนี่ขาดไม่ได้ หายไวๆนะคะ
ให้โรคหายภัย ร่างกายแข็งแรง
อาจจะเดินไปก็เดินอาลองเดินโชว์ เอฟ ซี หน่อยสิ เออ วันนี้ยายอิ่มแล้ว ยายเขาจะปวดเข่ามากเจ็บเข่าเจ็บหัวเข่าเนาะเข่าเสื่อมมันเนาะแต่หลังเขาก็ไม่ได้ปวด ขึ้นที่ ที่ประจำ
ปวดเขา
อืมสวัสดีค่ะยายสวัสดีทุกคนนะจ๊ะเดินดีๆ ยังไม่ได้บ๊ายบายทุกคนเลยเนี่ย
บาย
ยิ้มด้วย เออส่งจูบ โอเคนะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่มาเป็นกำลังใจให้ยายกินข้าวตอนเช้าเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยายเป็นอะไรนะหนึ่ง <laughs> ยายล้มแขนหักจ้ายายเก่งมากเห็นไหมยายยังเก่งอยู่เนาะทุกคนเนาะ ยังอยู่ได้อีกนานยายยาย ยายจ๋ายายบ๊ายบายจ้ายายพี่หนึ่งบ๊ายบายจ้าแกเดินเก่งขึ้นใช่ช่วงนี้รู้สึกว่าเดินคล่องแคล่วขึ้นเนาะ เช้ามาก็กินคอลลาเจน โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายทุกคนจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุดค่ะคุณหนึ่งค่ะบ๊ายบายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆที่มอบให้ยายนะจ๊ะ บายค่ะ